โอ้ ก็กินได้ไหม เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมดู โคตรเยอะคิวยาวจากตะดีถึงเชียงใหม่อะหวานมันเค็มเผ็ดนัวมากครับแม่ค้าแซ่บมากครับทุกคนครับอ๋อเคฟอ๋อใครเขามายืนกินเคฟหาหกอันข้างหน้ากันหนูวะไม่มีอะไอ้เหี้ย
เจมกินไข่ไป5 ลูกแล้ว3 ลูกได้ไหม
กราบสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่องเขาว่าร้านนี้เด็ดแล้วก็อยู่กับรายการเจมส์จ๋าพากินพาเที่ยววันนี้มาเปิดคลิปกันที่ท่าน้ำพิมายครับเขาบอกว่าวัยรุ่นเยอะมากแล้วก็มีร้านเด็ดร้านดัง ที่วันนี้ผมอยากกินมากๆนะครับเป็นร้านเคฟของน้องสาวเราเองนะฮะเราจะมาแบบว่า กินเคฟ แบบว่าไส้แบบ ทะลุทะลุเยอะๆแล้วก็ไส้หวานไส้อะไรแบบนี้รอติดตามชมนะครับทุกคนครับว่าจะน่ากินขนาดไหนแบบว่า สาวๆนักเรียนเยอะมากเลยนะครับโอ้โหผมจะพามาดูครับทุกคนก็ไปครับอยู่กับร้านดังด้วยนะจ๊ะโอ้ยไปกันทุกคนโอ้ยน้ำลายไหลเลยเฮ้ยไป ครับผมเราก็มาอยู่กันหนาร้านแล้วครับตอนนี้ ร้านจนมากเลยมีกาไปสัมผัสเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้เขาวางๆก่อนเองค่อยไปสัมผัสเนาะดูสาวๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไอ้นนท์เก็บอินเสิร์ตให้กูเราอะ <laughs> แบบสาวๆอะไรกันเนี่ยให้เดี๋ยวเก็บเยอะมากนะเดี๋ยวไปเกมเดี๋ยวเกมแค่นี้เลยไปรอติดตามดูทุกคน ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่หน้าร้านอย่างแท้จริงจริงแท้แล้วเพื่อที่มาอยู่ว่าดอกกวางนะครับสุดสวยของเรานะครับแม่ค้าของเรานะครับแต่ตอนนี้มิกาคุยดอกก็ใส่สมาธิอยู่นะฮะเองก็ที่แบบว่า มาจดไว้ว่าเองจะเอาอะไรด้วยนะครับมาถึงร้านก็ต้องจดไว้นะครับว่าเราจะเอาอะไรด้วยเพราะคิวยาวจากตะดีถึงเชียงใหม่อ่ะก็ สั่งไปก่อน กวางวางสักแป๊บไหม กวางครับเปิดร้านยานยัง
เพิ่งเปิดยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
นี
เพิ่ง่เปิดมาต้นเดือนมกรา
ให้เยอะไหมให้เยอะอยู่นะ
ได้ ให้เยอะค่ะ
แล้วก็แบบว่ามีหลายหนานะทุกคนดูดิ
จุกแน่นอน
จุกแน่นอน ราคาก็ปกติ30ขึ้นไปนะครับจนถึง800นะฮะใครจะสั่ง800ก็
ถ้า800,000มาขอได้เลย
เฮ้ยทำไมแทนขอได้เลย โซนมีโซนอยู่ที่คนถามหรือเปล่า ขายดีไหมกวางช่วงนี้
ขายเคฟค่ะ
โอเคขาย แล้วลูกน้องพี่ผัก ฮะ
ขายดีอยู่ค่ะพี่นักเรียนเยอะแต่ว่าวันนี้นักเรียนหยุด เงียบ
ใช่วันนี้นักเรียนเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปฟังเราให้กวางทำให้กินแล้วกันเราคอยสัมผัสตอนถ่ายอะไรยังไงเนาะอีกทีหนึ่งโอเคครับไม่รบกวนละ
ได้ค่ะ
ไปเราสั่งกินดีกว่า ตอนนี้เสร็จแล้วครับทุกคนครับ โอ้โหหิวเขาแล้ววะ ร้อนๆอยู่เลย ดูดิ อันนี้นาอะไรนะกวาง
น่ารัก
อ๋อน่ารัก น่ารักเนาะ
君の虜になってしまえば。
น่ากินไหมอันนี้ไข่พริกเผาหมูสับครับ อันนี้กี่บาทนะ
ค่ะ
45 บาทนะครับ ดู โคตรเยอะ เราทำการชิมนะครับทุกคนครับ ก็กินแบบนี้หรือเปล่า หัวกินแบบนี้นะ ไม่อร่อยว่ะก็กินแบบนี้
หนูจะทำซับพี่เจมส์กินไหมเนี่ย
แล้วตอนนึกหน่อยเวลากินแมงหวงตูดกันมากนะตรงเนี้ย ตรงเลี้ยวไปแบบ เยอะๆใครแย่งแมงโคตรเครียดอ่ะ
สั่งกินไม่ต้องปรุงกระเป๋าหนักไป เจมส์จ๋าพากินมันคือชีวิตข้าวแพงเนื้อปลาเจมพาไปกินเจมส์จ๋าเจมอยากไปทุกที่สิอยู่กับเจมมีสุขยิ้ม
รสชาติอร่อยมากเลยครับแบบว่าหวานมันเค็มเผ็ด ทุกอย่างเรายิงมีหมูสับแบบเนี้ย โคตรนัว นัวมากครับแม่ค้าแซ่บมากครับทุกคนครับอ๋อเคฟอ๋อ
สนานเจมก็ไม่พลาดไปเดินหาของหวานกันกับเจมจ้า วันหยุดเจมจ้าพาไป ไม่ต้องไกลที่ตลาดข้างคลอง เติมพลังกับอาหาร
เอาสุดท้าย อันที่สอง อันนี้พิซซ่าแฮมชีส จัดไป พิซซ่าแฮมชีส50 บาทครับ ไป ยังกินพิซซ่าเลย เฮ้ยนี่ดีว่ะ
ทำซอสเอง
เฮ้ยมาทำซอสเองด้วยอ่ะเฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ
เจมจ้าพาไป ไม่ต้องไกลที่ตลาดข้างคลอง เติมพลังกับอาหารลองทุกอย่าง
หมดละ
อยู่กับเจมรับรองไม่ต้องห่วงผู้เจมจ้าพากินมันคือ
พริกเผาหมูหยองอันที่3ครับ ไป
ทุกที่สิอยู่กับเจมมีสุขยิ้ม กันทุกที
ค่ะ
แต่ว่านี่ขายดีนะเนี่ยพริกเผาหมูหยอง นะ
ใช่ คนแก่ชอบ
คนแก่ชอบนะครับแต่เราไม่ชอบเพราะเราไม่แก่
ไข่กล้วยไฟ
มีเพื่อนมีใจ เดินตลาดก็สนุกมองไปทางไหนอาหารอร่อยมากมายหอมกลิ่นช่ำจางใจก๋วยเตี๋ยวเป็ดปลาหมึก
อันที่4ครับไข่แฮมชีสไป55 บาทครับอันนี้จัดไป อันนี้แม่งมือชาวได้เลยนี่
เจมมีสุขยิ้มกันทุกที ขนมไทยหอมหวานมีคนต้องตามไข่เค็มตาลเทียนทองขนมตาลกินสนุกสนานเจมก็ไม่พลาดไปเดินหาของหวานกันกับเจมจ้า วันหยุดเจมจ้าพาไป ไม่ต้องไกลที่ตลาดข้าง
ข้างล่างนะ ยิ่งแน่นอันนี้คือ
เจมรับรองไม่ต้องห่วงคุณ เจมจ้าพากินมันคือชีวิตข้าวแกงเนื้อปลาเจม
อันนี้ฝนนะ ใครเขามายืนกินเคฟหาหกอันข้างหน้ากันหรอ ไม่มีอะไอ้เหี้ย
จะกินไข่ไป5 ลูกแล้ว3 ลูกได้ไหม
ใช่
ไข่เผาหมูสับไข่แฮมชีสไข่กล้วยไฟ
เฮ้ยเนี่ยของหวานแม่งดี พอเค็มอาหารของเค็มพูดเห็นไหมมาของหวาน ของข้าวด้วยไม่ใช่ของเค็ม อันนี้อร่อย ช็อกโกแลตได้แบบกล้วยแบบใหญ่ๆกล้วยใหญ่ มีฝอยทองด้วยฝอยทองมันขดดี น่ะ ลูกนึงอ่ะ มันเข้ากันเนาะ
อยู่กับเจมมีสุขยิ้มกันทุกที
กินหมดอันนี้ปุ๊บเหลือเองก็ ทีเหลือที่เองสั่งปุ๊บเองก็ขาย ลูกค้า ยุ่งว่ะ หมู
ทานนี้ด้วยเพื่อนมีใจ
อันนี้อันที่หกครับ
มีอยู่ในกระดาษอ่านออกไหม
พิซซ่าสา
จะเอาไส้หวานหรือไส้เค็ม
พิซซ่าสาหร่ายปูอัดไป แล้วซอสพิซซ่าหอมจริงกวางทำเองอะ แบบ เหมาะสม
เจมอยากไปทุกที่สิอยู่กับเจมมีสุขยิ้มกันทุกที
มาหลักเนาะ ตัดออกไอ้เหี้ย
ไปฉี่มา
ไม่ดูแต่ตัดออกนะ
ไปฉี่มา
ด้วยความที่มันมีสาหร่ายมันที่แบบกรึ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 บเว้ย
45 บาท
อันนี้45 บาท ไม่มีในเมนูนี่
เติมพลังกับอาหารลองทุกอย่าง อยู่กับเจมรับรองไม่ต้องห่วง เจมจ้าพากินมันคือชีวิตข้าวแพงเนื้อปลาเจมพาไปกินเจมจ้าเจมอยากไปทุกที่สิอยู่กับเจมมีสุขยิ้มกันทุกที
ครับอันนี้ก็ชิ้นที่7นะครับอุ้ยเกือบร่วงเกือบร่วง เกือบร่วงอันนี้7นะครับเป็นโอริโอช็อกโกแลตนะครับไป โอ้โห ดูสิ โอ้โหดูเสียง โอ้โห แบบว่า
โยนเกมแล้ว
โยนอะไรเนี่ย อันนี้แบบโอริโอแบบ ว้าวขนมเลย ความมันกรอบ
เจมจ๋าพากินทุกอย่างที่อยากจากถนนถึงตลาดแม้ทุกคราวไก่ทอดไหมน้องขนมปังหวาน ไม่ว่าอะไรก็ทานมีเพื่อนมีใจ เดินตลาดก็สนุกมองไปทางไหน อาหารอร่อยมากมายหอมกลิ่นช่างใจก๋วยเตี๋ยวเป็ดปลาหมึกย่างนุ่ม
อันสุดท้ายแล้วครับ อันที่8ครับ อีก2อันไว้ให้ตากล้องกินครับไม่ไหวแล้วอิ่ม นูเทลล่าชีสก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่กับเจมมีสุขยิ้มกันทุกที
หอมชีสมาก เอาเลย
ขนมตาลกินสนุกสนานเจมก็ไม่พลาดไปเดินหาของหวานกันกับเจมจ้า วันหยุดเจมจ้าพาไป ไม่ต้องไกลที่ตลาดข้างคลอง เติมพลังกับอาหารลองทุกอย่าง อยู่กับเจมรับรองไม่ต้องห่วงคุณ เจมจ้าพากินมันคือชีวิตข้าวแพงเนื้อปลาเจมพาไปกินเจมจ้าเจมอยากไป
อันสุดท้ายครับ ไปครับลงเพาะ ดู ครับหมดไปแล้วครับผมวันนี้ผมกินไป8อันแล้วแบบตาอร่อยแบบนี้ อร่อยมากกว้าง กว้างลองบอก ร้านปิดเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดบ่าย 3บางวันก็3 ทุ่ม4 ทุ่มปิดค่ะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 0964067111 ค่ะ
ถามโทรมาจีบนะอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามโทรมาจีบนะใช่ไหม
เออ
อ๋อ โทรมาจีบนะ อร่อยมากกว้าง ฝากร้านหน่อยนะครับร้านนี้อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ท่าน้ำค่ะ สะพานแข่งเรือค่ะ หน้าร้านสดนม
ครับ ฝากมาอุดหนุนได้นะครับ ว่าร้านถึงเปิดแต่ว่าอร่อยมาก ที่เด็ดก็คือแม่ค้านะครับ <laughs> แต่เครปอร่อยกว่า มาสั่งเครปกันเยอะๆครับอยู่ตรงนี้แหละครับท่าน้ำตรงนี้นะครับหน้าร้านสดนมนะครับ มาได้นะครับ เบอร์โทรขึ้นให้ตรงนี้นะครับ Facebook ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ รีบมาตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราเขาว่าร้านนี้เด็ดขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปกับแม่ค้าสุดสวยครับทุกคนครับ กราบ
พี่เจ
ครับ ครับ ไปครับจ่ายตังค์ครับจะได้กลับบ้านครับแค่นี้แหละ